สวัสดีครับ 23 สิงหาคมนะครับ 2567 นะครับวันนี้มาหาคูโบต้าพาจ๊วดนะครับ เตรียม ส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะครับมื้อนี้เป็นรถแทรกเตอร์รุ่น L4018 นะครับ เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าทางอำเภอ รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณลูกค้าเพิ่นนำคันเก่านะครับเป็น L3608 นะครับมา ตีเทิร์นนะครับเป็นรุ่น L4018 นะครับ คูโบต้าคันที่ใช่นะครับ ถึงบ่แม่น ช่วงฤดูกาลในการ ไถนานะครับ แต่ว่าโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ เหมาะ นะครับโปรโมชั่นดีนะครับทางลูกค้าเพิ่นก็เลย นำคันเก่านะครับมา เปลี่ยนเป็นคันใหม่นะครับ ในส่วนของสินค้าอื่นๆนะครับที่ มีพร้อมส่งมอบวางจำหน่ายนะครับ จะเป็นรถ ขุดนะครับ รถเกี่ยวนวดเข่านะ ผู้ลูกค้าที่สนใจนะครับว่าจะเป็น DC 108นะครับ DC 108 X Cabin นะครับ กับเครื่องอัดฟางคูโบต้าของเฮานะครับ อัดแน่นนะครับก่อนตรงนะครับ สั่งนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาตรฐานนะครับ เรื่องอะไรนะครับ หาง่ายนะครับซ่อมบำรุงง่ายนะครับสำหรับ เครื่อง อัดฟางคูโบต้านะครับ HB 135ของเฮานะครับ รับประกัน1 ปีเต็มๆนะครับสำหรับ เครื่องอัดเฟืองคูโบต้าเฮานะครับ สนใจก็ติดต่อกิ่งกลางสอบถาม ข้อมูลนะครับ เข้ามาได้นะครับ สนใจผลิตภัณฑ์สินค้าโตใดนะครับ กับคูโบต้าคันที่ใช่นะครับคูโบต้า เราเจริญสาขาราศีสไลเฮานะครับ พร้อมยินดีให้บริการถึงบ้านลูกค้านะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านดอนแรดนะครับตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ เก่าแลกใหม่นะครับ ได้ราคาสูงนะครับ มีเงินเหลือใช้นะครับไปใส่ซื้อปุ๋ยซื้อปานนะครับ เก่าแลกใหม่กับคูโบต้าเราเจริญสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ L36 นะครับ เทิร์นรุ่น L40 นะครับ จบราคากันที่ 330,000 บาทนะครับ นี่ L40 คันใหม่ของเพิ่นนะครับนี่ สวัสดีครับยายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไปงวดปีละ 70,000นะครับ
น้องเรียนน้องเรียน
8 ปีนะครับบ่มีงวดรายเดือนนะครับสำหรับ
น้องเรียนน้องเรียนน้องเรียนหาหยังบักอิหยังก็บักไอ้นั่น
รถแทรกเตอร์รุ่น L40 คันนี้นะครับ
บักรถเกี่ยวที่ไปลักแม่มันน้องกุ้งอยู่ไหม
จะเป็น L36 นะครับ อุปกรณ์นะครับ ครบเสร็จนะครับ จะมีผานใบมีดนะครับ โรตารี่นะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ อยู่ที่ 1,200 นะครับ 1,200 ชั่วโมงนะครับ ระบบเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ บ่มีเยิ่มมีไหลนะครับ แต่ว่า จะเป็นรถ ที่ใส่ในฤดูกาลหน้าปังนะครับ จะมีสนิมเกาะเป็น เรื่องปกติของลูกค้าโซนนี้นะครับ
ไปคันออกค่ะ
โรตารี่นะครับ เป็นรถรุ่น นิยมนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก่อนที่ สิได้รับการพัฒนานะครับ มาเป็นรุ่น L40 นะครับ เป็นรุ่นที่กำลังพอเหมาะกับการทำหน้าปังนะครับ สำหรับรุ่น L3640 นะครับ ลูกค้าบ้านเฮานะครับ นิยมนะครับ รุ่น 40 กับรุ่น 50 นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ราคาจบกันที่นะครับ 330,000 บาทนะครับได้ราคาสูงนะครับคุณลูกค้า ก็ถือว่าเป็น จังบุญนะครับ เป็นโชคดีนะครับ กับการดูแลรักษารถนะครับ ดูแลรถดีรักษารถดีมันก็ ราคาก็ย่อมสูงเป็นธรรมดานะครับ สำหรับคูโบต้าเฮานะครับ ใส่ไปเก่าไปแล้วก็ยังราคาสูงได้ราคาดีเอามาเปลี่ยนนะครับก็ยังได้ราคา ที่บ่ตกคือบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ อยากใส่ไปแล้วอยากเก่าอยากเปลี่ยนคันใหม่เฮาก็รับเทิร์นนะครับ เป็นคูโบต้าคันที่ใช่นะครับ ที่หนึ่งในใจพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮานะครับ กับคูโบต้าเฮานะครับ
ระดับฝีมือกว่า ระดับฝีมือกว่านี่รถบ่เคย
ขอบพระคุณนะครับยินดีนะครับต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวคูโบต้าเราเจริญนะครับ
วายบ่ผ่านเลย
ราศีสไลด์เฮานะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้าไปได้นะครับ ว่าจะเป็นเครื่องอัดเฟืองนะครับรถเกี่ยวนวดเข่าโดรน
ข่อยขับรถพังมาข่อยขับรถมาพังมา 3 คันแล้วข่อยด่าเลย
การเกษตร รถดำนานะครับมีทุกผลิตภัณฑ์นะครับ
โอ้หลวงพ่อคันนี้แล้วเจ้าสิพังอีกเนาะ
เพื่อตอบโจทย์เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ลูกค้านะครับ
บ่สิได้ว่ามันพังสมแต่เรือมันหน่อยกว่าสันเครื่องมัน
สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับคูโบต้าราศีสไลด์เราเจริญของเฮานะครับ
พี่มี4,800ค่ะพี่ นี่ค่ะนี่ค่ะพี่
คูโบต้าคันที่ใช่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวคูโบต้าเราเจริญนะครับ คูโบต้าที่หนึ่งในใจนะครับ
กดไลค์หน่อย1 2